แต่งเนาะ
แม่น
ครับ หวยงวดนี้ออกสัญจรที่สระบุรี
ของเขาแต่งเอาครับเฮ็ดได้ก็ได้
นะครับพี่น้อง FC เอาส่วนเลขติดแม่ครัวนะครับ มาตามต่องวด งวดนี้แม่ครัวว่า บ้างได้กว่า
บ่จับคู่
บ่จับคู่
เพราะว่ามันจับแล้วมันก็บ่
บ่ ลงไปแล้วก็เอาแล้ว
บ่เข้าเนาะให้พี่น้อง
แม่น
FC เพิ่นเสียเงิน
เออ
ฉะนั้นแล้ว
เพราะว่าพี่น้อง FC
พี่น้อง FC เพิ่นจับเอานะครับ
ให้เพิ่นไปจับคู่เอง
แต่ว่าเลข
เลขวิ่งเลขติดจับให้อยู่
วิ่งเลขติดนี่ของแม่ครัวนี่เข้าตลอดเนาะ
เออ แม่น
อันยังชุดเก่าอยู่บ่แม่ครัว
แม่นค่ะชุดเก่า
ยังชุดเก่านะครับเนาะ เอาแม่ครัวงวดนี้นะครับ จะบ่จับคู่ให้นะครับแอดมาให้จับแล้วก็ยังบ่จับอยู่พี่น้อง
แม่น
นะครับอุตส่าห์มาตั้งแต่ไกลนะครับพี่น้อง FC เพิ่นก็บ่จับ
งดจักงวดสองงวดเบิ่งก่อนมันจะเข้าบ่
เพิ่นก็ยัง เอาแต่เลขติดกับเลขวิ่งไปนะครับ
ค่ะ
แต่ยังเป็นยืนยันนั่นตัวเดิมอยู่คือเก่านะครับ
แม่นค่ะ
เลขวิ่งบนล่างเนาะแล้วก็เลขติดบนล่าง นะครับ ให้พี่น้อง
มาจับใส่กันเลย
จับใส่กันแล้วก็จะมี
เออ
25 35
ได้เลขพิษโลกไป
ยัง
เออกันสิลงเลขพิษโลกให้ลงให้ได้อยู่
ครับผมเอาต่อกันเลย
เนาะ
กับเลขพิษโลก
เออ เลขพิษโลกสามตัวมุเจ้าบ่ทันได้สองตัวได้ไป
บ่ยังบ่ได้จักอ่าง
ยังบ่ได้
ยังบ่ได้จักตัว เอาเหรอ
เอาครับผมเอามาตามเลขพิษโลกนะครับ
ยัง
พิษณุโลก
เออ
นะฮะ
เลขพิษโลกบ่ทันได้เนาะ
ครับผม
ย่างสองตัวก็บ่ได้สามตัวก็บ่ได้
อืม ไปยี่หยังอยู่ไสอยู่ประเทศอันนี้บัดนี้
บ่มาบ่พอจักเที่ย
ยายสร้างว่าติ
มาทำไรคำทั้งนั้นไหม
มาดูอยู่กับ 98 ก็มาตอนค่ำ
<laughs> ก็เรียกว่าได้แหวะ โอ้เก่งบาป
เอาเลขพิษโลกตัวเดียววิ่งห้า
เอาหวัดดีก่อนไหมพ่อหวัดดีครับผม
ค่ะหวัดดีค่ะ
หวัดดีก่อน
เอาหวัดดีก่อนสวัสดีอีกรอบ
หวัดดีก่อน
หวัดดี
อันนี้มาใหม่
จนไป
เพราะว่าอันนี้สิฝากเลขพิษณุโลกลงให้ FC เพิ่นเนาะ
ครับผม
เพราะว่าช่องพ่อเพชรกับช่อง98ยังบ่ทันได้
โอ้ยประกาศแจ้งนวัดเนี่ย เอาครับวันที่1เนาะแม่ครัวเนาะ
แม่น
วันที่1กันยายน นะครับกยไม่ใช่กันยุงนะพี่น้องเด้อ
เอ้ย
นะครับ
เว้าไป
66กันนะครับ กันยายนนะครับกันยายน
<laughs>
2566กันนะครับ เลขเป็นเลขลับหรือเลข วิ่งเลขอีหยัง
อ่า
เลขเด่นเนาะเลขเด่น
เลขมีที่มาของพิษโลก
โอ้ครับผมโอ้ยจำบ่ได้นะพี่น้อง FC
อืม
แอดบ่ได้มาดู ต่อไปสิได้มาดูดอกเลขมีที่มานะครับ มีที่มา
ของพิษโลก
พิษณุโลกนะครับ
อืม
อ่ะพิษะสะกับตัวนี้ตัวเนาะพี่น้อง FC สพฤษีส่วนตัวเนาะโอ
อ้าวนั่นล่ะมัน้เป็นคือกันนั่นล่ะภาษาไทยตกคณิต
ย นะครับ ครับผม พิษณุนะพี่น้องโลกนะครับ อ่ะนะครับพี่น้อง
อ่า
FC
วิ่งห้าบนล่าง
วิ่ง บนล่างแล้วพี่น้อง FC 5ตัวเดียวบ่แม่ครัว
แม่นแม่น
วิ่ง5ตัวเดียว เอางวดที่แล้ววิ่งตัวใดแม่ครัว เพิ่นให้มา7บ่ห
ที่เดียววิ่งตัวใดว่ามันแปดบ่มันบ่เข้ามันหลุดแต่เพิ่นแก้ตัวใหม่เด้นี่เพิ่นเฮ็ดสูตรใหม่ให้เฮาเด้
ครับผม โอ้แก้
อันนี้สูตรใหม่
โอ้สูตรใหม่
แม่นสูตรใหม่ของพิษโลก
ครับผม
เพราะว่าสูตรเขามันบ่เข้าสองงวดแล้วเพิ่นว่าเอาสูตรใหม่ไปเล่น
วิ่งบนล่าง
ครับผม เอาวิ่ง 5
ก็ไปลองเบิ่ง ให้ FC ลองเบิ่งก็จะเพิ่มวิ่งแฮงเนาะ
ครับจะวิ่งแห้ง
5 6
แล่นสุดๆเนาะพี่น้อง
ว่าจับคู่บ่นี่
จับคู่
จับคู่5 6
บ่แม่นของแม่ครัว
57
ครับ57เด้อพี่น้อง FC
58
ครับ58
อ้าวสามตัวหลักร้อยใส่
ครับ
หลักร้อยมา เดี๋ยวนะ มา8กับ6
หลักร้อย
หลักร้อย8 6สิ
หลักร้อย
แม่น
ตัวใดก่อน
8กับ6หลักร้อย
8กับ6อ่ะ
จับใส่เลยบัดนี้
ครับผม
สามตัวเพิ่นก็ให้มาคือกันล่ะ
8กับ6หลักร้อย
8 5 6 8 5 7 8 5 8
คือเว้าเร็วแต่เนาะบาดเนาะ
ครับผม ถ้าจับใส่นะครับพี่น้อง FC
856บ่
8 5 6 8 5 7 8 5 8
แม่น
85
หรือ6 5 6 นะครับ
856 แล้วก็ 8ยังอีก
57
857บ่
เขียนบ่ถูก
มันให้จัก จักพวก
เขียนบ่ถูกที่หั่นเขียนบ่ถูกที่พอเบ็ดเอามา
เอานะครับพี่น้อง FC
ตัวใดบ่ถือนั่นเห็นบ่
บ่ถูกที่หั่น
ให้พี่น้อง FC จับเอานะครับพี่น้องบ่จับให้ก็ได้นะครับพี่น้อง เอาครับเลขมีที่มาจากพิษณุโลกนะครับงวดที่แล้ว หลุดไปนะครับวันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นสูตรใหม่ ส่งมาให้พี่น้อง FC นะครับงวดนี้ เด่นบนล่าง5เม็ดเดียวนะครับ
เบิ่งของเก่าแปดพี่ก็ได้แต่ว่าเขียนให้แน่ก็ดีคือกันนะ
5เม็ดเดียวแล้วพี่น้องแอดวงกลมให้พร้อมนะครับ วงกลมให้พร้อม นะครับพี่น้อง FC บ่ชอบที่เพิ่นจับให้ก็หามาจับใส่ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่น5นะครับ แต่เพิ่นจับให้มามี5 6 5 7 5 8นะครับส่วนหลักร้อยเด้อพี่น้องหลักร้อยมี8กับ6ให้พี่น้องเอาหลักร้อยไปจับใส่8 5 6 8 5 7 8 5 8หรือ6 5 6 657 658นะครับ
ใช้ปากกาแดง
นะครับแคปหน้าจอกันไว้เลยครับผมเลขมีที่มานะครับจากพิษณุโลกซึ่งส่งมาให้แม่ครัวด่วนๆแม่ครัวเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC นะครับ แม่ครัวปู่40วันนี้
อ๋อนี่
ให้แนวทาง
เออนั่นหลักร้อย8กับ6 นั่นวงกลมไว้ให้
อ๋อ
เลขมีที่มาจากพิษณุโลกนะครับ
มัน อัน
ค่ะเพิ่นแก้ตัวใหม่เพิ่นขอแก้ตัวใหม่เพราะว่าเพิ่นเอาสูตรใหม่ให้เฮา
ครับผม
ลง
โอ้เพิ่นแก้ตัวใหม่เพิ่นเอาสูตรใหม่มา
แม่น
เอาสูตรใหม่
เพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดไปเนาะ
แม่น
หลุดไปวันนี้เพิ่นก็ได้
มันหลุดสองงวดแล้วเด้
จากพี่น้องบ่มีโชคมีลาภเพิ่นก็ได้
แม่น
เอาสูตรใหม่มาให้นะครับ
ค่ะเฮาก็เอาไปลองๆไปแนมๆเบิ่งเนาะ FC เนาะ
ครับครับผม
อ่า
เอาส่วนเลข แม่ครัวหันไปเบิ่งคลิป ก่อนๆเพื่อได้ก็ได้พี่น้อง FC
แม่นเลขแม่ครัวบ่จับคู่ให้งวดนี้เพราะว่าจับไปก็ย้าน
นะครับ ก็บ่จับคู่ให้
FC เสียเงินนำเพราะว่ามันผ่านมาหลายงวดแล้ว
ครับผม ครับ
ค่ะ
แต่เลขวิ่ง บ่หลุดเนี่ยเนาะ
แม่น
เลขวิ่งบ่หลุดแต่ว่างวดนี้ก็ให้แต่เลขวิ่งบ่จับคู่
ค่ะ
เอามาให้ FC เบิ่งนำแหน่ซั่น
เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าโอ้ยค้านค้นหาคลิปผมว่าเด้เอาอย่าค้านพี่น้อง FC อย่าค้าน เอาถ้างวดที่แล้วนะครับแม่ครัวให้เลขติด บนล่าง
6
บ่แม่นงวดที่แล้วที่แต่ต่องวดที่หั่น
6 7 8
โอ้งวดนี้นะครับงวดนี้ต่องวดกันนะครับเบิ่งควบคู่กับเลขมีที่มานะครับพี่น้อง FC นี่ครับ
แม่นก็คล้ายๆกันนั่นล่ะ
กับคล้ายๆกัน
คล้ายๆว่าตัวเดียวกันเลยล่ะ
ครับผม
มันชนกันกับเลขพิษโลก
ครับ มาชนกันนะครับพี่น้องเอาไปพิจารณาวิเคราะห์เบิ่งเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ขอให้เฮงๆปังๆกัน
ให้แม่ครัว
นะครับ
รอเบิ่งจักงวดสองงวดก่อนว่ามันสิเข้าแบบใดรึบ่เข้า
ครับ กะจังบ่จับคู่นะแม่ครัวให้เพิ่นจับเอาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ครัวให้แต่เลขวิ่งมาก่อนเนาะเลขวิ่ง
ค่ะ
เลขวิ่งกับเลขติด
เลขวิ่งกับเลขติด
นะครับก็ซ้ำจับคู่เลยพี่น้อง ซ้ำจับคู่ได้แล้วล่ะนะครับ เอาขอบคุญขอบคุณแม่ครัวหลายๆนะครับผมที่
ค่ะ
ให้เลขมีที่มา
ค่ะเอาให้
จากพิษณุโลกนะครับ
ค่ะจั่งใดก็ให้ FC เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเด้อ
ครับ พร้อมทั้งแม่
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
ครัวพร้อมเนาะ
ค่ะ
งวดนี้จัดอยู่บ่
อิหยัง
จัดแล้วแม่นบ่
บ่ทันจัด
หลาย จัดลอตเตอรี่หลายแล้วเป็นกรรมแล้วดิ
<coughs> ซื้อแต่ลอตเตอรี่57
โอ้ 57ครับ
ซื้อลอตเตอรี่57
แม่น
ผม อ่ะก็อยู่ในหันนะพี่น้อง FC
ค่ะ
อ่ะครับผมขอบคุณหลายครับผม
ค่ะ